สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาไล่ลมน้ำมันเบรก ปั๊มแบมโบก๊อปนะครับผม มาดูกันว่า มันจะไล่ยากไหมครับผม วันนี้เราเปลี่ยนสายใหม่ครับผม เพราะว่าสาย ยี่ห้อเอิญมันแตกครับผม เราก็เลย เอาสาย ธรรมดามาใส่สายถักธรรมดาครับผม ราคาร้อยกว่าบาทถูกๆ ลองดูว่ามันจะทนกับกว่าไอ้ สายราคาแพงไหมครับ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันแล้วก็ค่อยไล่ลมกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น พี ซี เอ็กซ์ ตัวเก่านะครับผม เอามาทำสี ก็ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันก่อนว่ามันสวยไหมครับ มันก็จับเหมือนกันนะครับผมสีนี้ครับ ใส่โช้ค วาย เอส เอส แท้อย่างดีครับผม ทำย้ำๆไล่อากาศนะครับผม เดี๋ยวเราก็มา ระบายลมออกจากด้านล่างตัวนี้นะครับผม เพื่อให้อากาศออกนะ โอเคครับ ก็ไล่ง่ายดีนะครับผม ก็ เริ่มมาเลยครับ ก็แน่นแล้วครับผม น่าจะอยู่แล้ว ก็เรามาล็อกดูครับ ขัน ให้ตึงมือ น็อตไล่ลมครับ ก็เสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็มาขันไอ้ตัวนี้ให้แน่น พอตึงๆมือครับ ก็ไม่ยากครับ แป๊บเดียว ขนาดปั๊มปลอมนะครับ ยังไล่ง่าย ถ้าปั๊มแท้ ก็ น่าจะ ยิ่งง่ายกว่านี้ครับผม ตัวนี้น่าจะคู่ละประมาณ ไม่เกินพันสองครับผม มาเป็นคู่เลยครับ ส่วนไอ้ตัวนี้เราไม่ได้ใช้นะครับผม สายตัวนี้เอาไว้หลอกเฉยๆครับเพราะว่า ลูกสูบตัวกลางน่าจะมีปัญหาครับ เราใช้แต่ ด้านขวาไอ้ลูกสูบคู่ ตัวกลางมีปัญหาครับลูกสูบปั๊ม ก็ใส่เท่ๆเฉยๆครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น พี ซี เอ็กซ์ ตัวเก่านะครับ ตัวกุญแจธรรมดา โอเคครับผมส่งงานลูกค้าครับ ก็อยู่แล้วครับผม ก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ